สังขยาไข่สูตรนี้อร่อยมาก หอมมันหวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมากไปทำกัน วันนี้ใช้เป็นกระทะของอีโควินใบนี้ในการกวนนะคะ ไม่ติดกระทะเลยเหมาะมากๆสำหรับกวนขนมค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม ขยำให้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่แดง 4 ฟองเป็นไข่เบอร์ 3 แล้วก็ตามด้วยเกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา ใช้มือขยำให้เข้ากัน ถ้าใครมีใบเตยสดก็เอาลงไปขยำด้วยนะคะ จะหอมมากๆ ตามด้วยกะทิ 300 ml แล้วก็ขยำให้พอเข้ากัน ตามด้วยแป้งข้าวโพด 20 กรัม กวนแป้งข้าวโพดให้ละลายจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า 100 ml คนให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วเปิดไฟค่ะ กวนไฟอ่อนใช้เวลาไม่นานค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ข้นหนืดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ พอเขาเริ่มข้นหนืดเดือดปุดๆแบบนี้ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็กวนแบบไม่เปิดเตาไปทิศทางเดียวกันเหมือนในคลิปเลยนะ เขาจะได้เนียนๆค่ะ กวนแบบไม่เปิดเตาประมาณ 3 นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำใส่ภาชนะได้เลยค่ะ แล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้นะคะ เข้าตู้เย็นอยู่ได้นานหลายวันเลยค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ